บทที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด สู่อาณาจักรไตเฉิน และร่างกายของฮั่วหลิงเอ๋อนั้นถูกปรับปรุงขึ้นโดยเสี่ยวซานด้วยความเป็นพระเจ้า และเขาใช้ความเป็นพระเจ้าของเขาเพื่อนำทางและจำลองความเป็นพระเจ้าของคทาฮั่วเซิน แม้ว่านี่ไม่ใช่ตำแหน่งเทพที่แท้จริงแต่ด้วยการปรากฏตัวของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์นี้เมื่อฮั่วหลิงเอ๋อถือคทาฮั่วเซินในอนาคตก็จะสามารถสร้างวัฏจักรได้ด้วยตัวเองซึ่งช่วยลดการบริโภคของความเป็นพระเจ้าของคทาฮั่วเซินได้อย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการดำรงอยู่อันศักดิ์สิทธิ์นี้หากโลกมีวิวัฒนาการจริงๆในอนาคตฮั่วหลิงเอ๋ออาจสร้างพระเจ้าของพวกเขาเองอย่างมีเหตุมีผลอาจกล่าวได้ว่าเสี่ยวซานสร้างถนนสู่ท้องฟ้าสำหรับเธอ แม้แต่ฮั่วฉวนก็ไม่สามารถรับรู้ทั้งหมดนี้ได้อย่างเต็มที่แต่ก็สามารถสัมผัสได้ถึงความพยายามของเสี่ยวซานมนุษย์คนนี้ช่วยเหลือเผ่าฮั่วหลี่อย่างแท้จริงโดยไม่ต้องขอสิ่งใดตอบแทนสัญญานี้คุ้มจริงๆหลังจากที่เสี่ยวซานนั่งสมาธิอีกสามชั่วโมงเขาก็ฟื้นคืนสติสำหรับเขานอกเหนือจากการปรับปรุงสายเลือดของนกฟีนิกซ์เพลิงอมตะแล้วสถานที่นี้ไม่เหมาะสำหรับเขาที่จะฝึกฝน ภายใต้การบำรุงเลี้ยงของคทาฮั่วเซินตราประทับสายเลือดของฟีนิกซ์เพลิงอมตะได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นลำดับที่สิบเอ็ดและยังมีสัมผัสถึงความเป็นพระเจ้าของเทพอัคคีอีกด้วย ให้ความแข็งแกร่งโดยรวมของเสี่ยวซานดีขึ้นอีกครั้ง เมื่อเขาลืมตาฮั่วฉวนก็มองไปทางขวาของเขา ฝ่าบาทพระองค์ทรงตื่นแล้วขอบคุณมากฮั่วฉวนลุกขึ้นยืนโค้งคำนับเสี่ยวซานด้วยความเคารพ เสี่ยวซานยิ้มเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าแค่หวังว่าพวกท่านจะคอยดูและช่วยเหลือข้าในอนาคตและปฏิบัติตามสัญญา ใช่นี่เป็นเกียรติของตระกูลฮั่วหลี่และเราจะปฏิบัติตามสัญญาอย่างแน่นอนฮั่วฉวนกล่าวอย่างเคร่งขรึม เสี่ยวซานเหลือบมองไปทางฮั่วหลิงเอ๋อและกล่าวว่าข้าสร้างลักษณะเทพให้กับฮั่วหลิงเอ๋อซึ่งจำลองเทพเจ้าแห่งไฟดังนั้นมันจะทำให้คทาของเทพเจ้าแห่งไฟคิดว่าเป็นเทพเจ้าแห่งไฟในระดับหนึ่ง หากจะสละก็ควรปล่อยให้เธอได้รับคทาให้เร็วที่สุดด้วยวิธีนี้จะสามารถเลื่อนระดับเป็นจักรพรรดิได้ในอนาคตขณะเดียวกันกับด้วยหน้าที่คทาเทพแห่งไฟข้าก็ทำให้เสถียรแล้วไม่สมควรที่ความศักดิ์สิทธิ์จะสลายได้ง่ายๆจะมีประโยชน์โดยรวม ยอดเยี่ยมจริงๆท่านได้สร้างความศักดิ์สิทธิ์ให้แล้ว แล้วข้าจะปล่อยเธอได้ครอบครองคทาโดยเร็วที่สุดและส่งตำแหน่งของผู้นำของตระกูลฮั่วหลี่ไปยังจิตวิญญาณของเธอ ฮั่วฉวนดีใจมากตอนนี้รู้สึกเองอย่างเล็กน้อยจริงๆแต่หลังจากการยืนยันของเสี่ยวซานมันก็ชัดเจนขึ้น ถ้าไม่ใช่เพราะร่องรอยของความศักดิ์สิทธิ์ของเทพอัคคีนั้นคทาฮั่วเซินจะไม่ปกป้องฮั่วหลิงเอ๋อเหมือนตอนนี้อย่างไรก็ตามตอนนี้ฮั่วฉวนเป็นผู้ถือคทา เสี่ยวซานกล่าวว่าหลิงเอ๋อต้องใช้เวลาพอสมควรในการซึมซับธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์ข้าคาดว่าน่าจะอย่างน้อยสามวันมากสุดเจ็ดวันอย่ารบกวนเลยปล่อยให้ดูดซับได้ดี หลังจากนั้นเป็นการดีที่สุดที่จะปล่อยให้เธอเก็บตัวไปชั่วระยะเวลาหนึ่งเพื่อรวมธรรมชาติศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะปรับปรุงการฝึกฝนของเธอเอง ใช่ท่าทีของฮั่วฉวนที่มีต่อเสี่ยวซานมีความเคารพมากขึ้นเรื่อยๆเสี่ยวซานยิ้มและกล่าวว่าภารกิจของข้าเสร็จสิ้นแล้ว ดังนั้นข้าพร้อมที่จะจากไปในอนาคตหากดาวฟาหลันสามารถกลายเป็นอาณาจักรเทพได้จริงเทพอัคคีในอาณาจักรเทพจะมาจากเผ่าฮั่วหลี่แน่นอน ท่านจะไปตอนนี้เลยเหรอฮั่วฉวนตกตะลึง เสี่ยวซานพยักหน้าเล็กน้อยและพูดว่าข้ายังมีหลายสิ่งที่ต้องทำอย่างไรก็ตามผู้อาวุโสเจ้ารู้ไหมว่ามีเผ่าพันธุ์อื่นเช่นเจ้าในทะเลสีฟ้าไร้ขอบเขตหรือที่อื่นในดาวฟาหลันหรือไม่อิทธิพลของทวีปนางฟ้านั้นทรงพลังในบางแง่มุม ฮั่วชวนคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าข้ารู้ว่ามีไม่กี่แห่งจริงๆที่น้อยกว่าคือทะเลเหลืองที่สกปรกและน่าสยดสยอง มันเป็นแค่สองแห่งเท่านั้นมันเป็นไว้รักษาศพและวิญญาณ มันค่อนข้างแปลกแต่พื้นที่ยังเล็กอยู่และไม่สามารถเทียบได้กับเราที่นี่มีสองแห่งที่สามารถเทียบเคียงได้กับเราในแง่ของระดับพลังงานหนึ่งคือทะเลสีเขียวแห่งชีวิตทางทิศตะวันออกเฉียงใต้หนึ่งคือทะเลศักดิ์สิทธิ์ทางใต้ หัวใจของเสี่ยวซานขยับเล็กน้อยเขาไม่สนใจทะเลเหลืองที่สกปรกและน่าสยดสยองมากนักและด้วยการหายตัวไปของโรคระบาดในทะเลทั้งสองแห่งนี้ขนาดควรเล็กลงเรื่อยๆแม้จะหายไป แต่เขาสนใจทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและทะเลศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากหากสถานที่ทั้งสองแห่งนี้สามารถให้แรงบันดาลใจแก่เขาได้เช่นด้านทะเลลาวานั่นเป็นสถานการณ์ที่ดีทีเดียว เจ้าทราบตำแหน่งที่แท้จริงของทะเลสีเขียวแห่งชีวิตและทะเลศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ฮั่วฉวนส่ายหัวแล้วพูดว่านี่ไม่ชัดเจนข้าเพิ่งรู้ว่าพวกมันมีอยู่จริงแต่ละที่มีเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างทรงพลัง เสี่ยวซานขมวดคิ้วเล็กน้อยหากเป็นกรณีนี้คงจะลำบากใจมากกว่ามหาสมุทรสีฟ้าอันไร้ขอบเขตครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลและหาได้ยากในพื้นที่กว้างใหญ่เช่นนี้แม้ว่าเขาจะเป็นเทพแห่งท้องทะเลและสามารถระดมพลกลุ่มทะเลเพื่อค้นหามันได้แต่ก็ต้องใช้เวลาตอนนี้สิ่งที่เขาขาดมากที่สุดคือเวลา อย่างไรก็ตามผ่านการเริ่มต้นในเผ่าฮั่วหลี่ ในครั้งนี้เขายังคงมีแรงบันดาลใจที่ดีและความคิดเดิมของเขาก็สามารถเริ่มนำไปใช้ได้ โอเคขอบคุณงั้นข้าไปละถ้ามีโอกาสข้าจะมาเยี่ยมอีกแน่นอนแต่ถ้ามาหรือไม่มาข้าจะส่งต่อมิตรภาพระหว่างมนุษย์และเผ่าฮั่วหลี่ให้กับมนุษย์อย่างแน่นอน โปรดเชื่อในคำสัญญาของข้าวันหนึ่งในอนาคตมนุษย์จะแข็งแกร่งเพียงพอแล้วขอให้ปรมาจารย์รักษาสัญญาของท่าน ฮั่วฉวนโค้งเล็กน้อยและกล่าวว่าข้าจะไม่มีวันลืมความช่วยเหลือที่ท่ามีต่อครอบครัวฮั่วหลี่โปรดวางใจครอบครัวของเราจะรักษาสัญญาอย่างแน่นอนและปฏิบัติตามสัญญา กล่าวลาฮั่วชวนรู้สึกถึงรัศมีแห่งอิสรภาพในเมืองฮั่วเซินเสี่ยวซานไม่กล้าที่จะอยู่อีกต่อไปและจากไปอย่างเงียบๆด้วยความเฉลียวฉลาดอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาให้พรด้วยคทาฮั่วเซินชาวฮั่วหลี่ไม่เพียงแต่จะไม่มีความเสี่ยงที่ธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาจะหายไปแต่จะได้รับประโยชน์จากมันและแข็งแกร่งขึ้นแทน สำหรับว่าฮั่วหลิงเอ๋อสามารถฝึกฝนจนถึงระดับจักรพรรดิในอนาคตได้หรือไม่ก็ยังคงขึ้นอยู่กับโชคในระดับสูง เมื่อเสี่ยวซานออกจากทะเลลาวาและกลับสู่อ้อมกอดของทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดความร้อนและความแห้งแล้งก็ค่อยๆจางหายไปเขายังคงบินต่อไปในระยะไกลและหลังจากนั้นประมาณหนึ่งวันเขาก็พบเกาะหนึ่ง บนเกาะเล็กๆแห่งนี้เสี่ยวซานพบสถานที่ลับและเริ่มสร้างวงเวทเคลื่อนย้าย เพื่อความปลอดภัยเขาไม่ได้สร้างชุดเคลื่อนย้ายโดยตรงภายในเผ่าฮั่วหลี่เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็นแม้ว่าตระกูลฮั่วหลี่จะเชื่อได้แต่ถ้าอาณาจักรไตเฉินทำอะไรกับเผ่าฮั่วหลี่ในอนาคตล่ะ การมองหาวงเวทเคลื่อนย้ายที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังนั้นเป็นเรื่องที่ลำบากใจเช่นกันความแข็งแกร่งของจักรพรรดิยังต้องได้รับการเคารพ ในไม่ช้าเสี่ยวซานก็สร้างวงเวทเคลื่อนย้ายขึ้นมาและเขาก็เคลื่อนย้ายกลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวทันที เมื่อเขาออกจากเผ่าฮั่วหลี่เขาถามฮั่วชวนเกี่ยวกับเสากระโดงในถ้ำซึ่งเป็นที่ตั้งของคทาฮั่วเซิน นี่คือสมบัติเป็นแร่หายากที่ได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของฮั่วเซินมานับไม่ถ้วนสิ่งนี้ประกอบด้วยธาตุไฟที่บริสุทธิ์ที่สุดและยังมีร่องรอยของเทพเจ้าแห่งไฟอีกด้วยซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกฝนพลังธาตุไฟ ราชาดอกทานตะวันต้องแต่งงานกับชนเผ่าฮั่วหลี่ก่อนเงื่อนไขที่เขาเสนอคือการใช้คทาของเทพเจ้าแห่งไฟเพื่อฝึกฝนในถ้ำเป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อที่จะทะลวงไปสู่ระดับจักรพรรดิ เราสามารถจินตนาการได้ว่าทรัพยากรในถ้ำนั้นมีค่าเพียงใดราชาดอกทานตะวันยินดีแลกเปลี่ยนเมล็ดจักรพรรดิสองเมล็ด แม้ว่าการแลกเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ของจักรพรรดิอาจเป็นที่ปรารถนาสำหรับคทาฮั่วเซินแต่ความสามารถในการนำบางสิ่งในระดับนี้ออกมาแสดงให้เห็นว่าคุณลักษณะไฟในถ้ำที่มีคทาฮั่วเซินตั้งอยู่นั้นมีค่าเพียงใด นอกจากคทาฮั่วเซินเองนั่นคือพลังงานธาตุไฟที่ได้รับการหล่อเลี้ยงในถ้ำมานับไม่ถ้วนแร่เหล่านี้เป็นผลึกพลังงานที่บริสุทธิ์ที่สุดโดยตรงอยู่ภายใต้อิทธิพลของธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของคทาฮั่วเซินซึ่งเป็นธาตุไฟที่เข้มข้นและบริสุทธิ์ที่สุดในแกนกลางของภูเขาฮั่วเซินที่ควบแน่น เสี่ยวซานได้ปรับปรุงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาสำหรับคทาฮั่วเซินและความเมตตานี้โดยธรรมชาติจะไม่ตระหนี่เพื่อแลกกับคริสตัลเทพอัคคี เสี่ยวซานกลับไปที่เกาะพระจันทร์เสี้ยวเพื่อมอบคริสตัลเทพอัคคีเหล่านี้ให้กับไม่กงจื่อเพื่อที่เธอจะได้ใช้มันเพื่อปลูกฝังสายเลือดฟีนิกซ์เพลิงอมตะของเธอเอง